สำหรับทิศทางราคาทองคำวันนี้นะครับราคาสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้แต่การปรับตัวขึ้นของทองคำก็ยังคงเป็นไปอย่างจำกัดโดยภาพรวมของทองคำในช่วงต้นสัปดาห์ราคาเนี่ยยังมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบอย่างไรก็ตามนะครับตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาใกล้จุดวัดใจก็คือโซนแนวรับ 1,932 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วมีจังหวะของการเด้งหรือมีการดิดตัวกลับราคาทองคำเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ร่วงลงมา 1,938 ไม่หลุด 1932 ก็มีการเด้งกลับแล้วก็มีการดิดตัวกลับนะครับณปัจจุบันเนี่ยราคากลับมาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 1,968 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ถือว่าโซนและก็แนวรับระดับดังกล่าวเห็นแรงซื้อกลับเข้ามายังตัวฝั่งทองคำได้ค่อนข้างดีอย่างไรก็ตามราคาทองคำที่มีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับส่วนหนึ่งเนื่องจากนักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการลงทุนทองคำก่อนที่จะทราบในส่วนของผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงกลางสัปดาห์หน้าแม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมในการประชุมเดือนมิถุนายนแต่ก็มีการคาดการณ์ว่าเฟดเองอาจจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 25 เบสิสพอยต์ในเดือนกรกฎาคมนะครับความเสี่ยงดังกล่าวทำให้นักลงทุนยังไม่กล้าไล่ซื้อหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมจึงรอดูในส่วนของผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐก็เลยทำให้เมื่อราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับกลับเข้ามานะครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าในระยะสั้นเลยมีแรงซื้อในฝั่งของตัวราคาทองคำเพิ่มขึ้นนะครับหลังจาก World Bank มีการออกมาคาดการณ์แนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกเพิ่มขึ้นแต่หากไปดูในส่วนของไส้ในหรือรายละเอียดของเศรษฐกิจของประเทศยักษ์ใหญ่ที่ World Bank มีการปรับประมาณการขึ้นมานะครับทางนี้เนี่ย World Bank มีการปรับประมาณการทั้งเศรษฐกิจสหรัฐและก็เศรษฐกิจในฝั่งจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย World Bank คาดการณ์ว่าจะขยายตัว 1.1% ขณะที่เศรษฐกิจในฝั่งจีนคาดการณ์ว่าจะขยายตัว 5.6% ในปี 2023 นะครับจะเห็นว่าการคาดการณ์ของ World Bank ให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของเศรษฐกิจในฝั่งจีนมีการเติบโตได้ค่อนข้างดีถึงระดับ 5.6% ซึ่งเป็นการเติบโตหากเทียบเป็น year on year จากปีที่ผ่านมามีการเติบโตเกือบเท่าตัวขณะที่เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีการเติบโตที่ระดับ 1.1% เป็นสัญญาณของการชะลอตัวหรือหดตัวลงจากปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับแนวโน้มดังกล่าวจึงทำให้นักลงทุนมีการมองครับว่าภาพรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐน่าจะมีสัญญาณของการเติบโต ได้น้อยกว่าการเติบโตในฝั่งของจีนนะครับซึ่งโมเมนตัมดังกล่าวเนี่ยทำให้มีความหวังครับว่าแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนอาจจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสกุลเงินหยวนของจีนน่าจะมีโมเมนตัมหรือมีทิศทางเติบโตหรือแข็งแกร่งกว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับจึงเป็นปัจจัยบวกกลับเข้ามาประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้ครับสำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตานะครับอย่างแรกเลยเมื่อเช้าวันนี้มีการเปิดเผยดุลการค้าประจำเดือนพฤษภาคมในฝั่งจีนนะครับมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงนะครับหรือว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้แต่ประเด็นดังกล่าวไม่ได้กดดันทองคำนะครับแต่กลับไปเป็นปัจจัยบวกหนุนพยุงทองคำเอาไว้เนื่องจากนักลงทุนมองว่าดุลการค้าที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงอาจจะทำให้รัฐบาลกลางจีนมีแนวโน้มหรือมีความจำเป็นที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นหรือว่ารีบออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวทองคำเอาไว้นะครับดังนั้นอาจจะต้องลุ้นกันครับว่าจะมีการประกาศในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางรัฐบาลกลางจีนออกมาหรือเปล่าและมาตรการดังกล่าวเนี่ยจะมีการอัดเงินหรือเติมเงินเข้ามายังระบบเศรษฐกิจมากน้อยเร็วช้าแค่ไหนนะครับยิ่งมากยิ่งดียิ่งเร็วยิ่งดีกับทองคำนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของวันพุธนี้จะมีการเปิดเผยในส่วนของดุลการค้าประจำเดือนเมษายนนะครับก็อาจจะต้องมาตามดูว่าดุลการค้าในฝั่งสหรัฐในช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยจะมีทิศทางหรือโมเมนตัมอย่างไรถ้าดุลการค้าในฝั่งสหรัฐย่ำแย่หรือทรุดตัวลงจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำครับแต่ว่าถ้าดุลการค้าในฝั่งของสหรัฐเติบโตหรือขยายตัวก็จะสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางหรือโมเมนตัมเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ค่อนข้างดีนะครับก็อาจจะสร้างแรงขายกลับเข้ามากดดันทองคำด้วยเช่นกันสำหรับวันพฤหัสบดีนะครับจะมีตัวเลขเศรษฐกิจอีก2ตัวในฝั่งยุโรปกับฝั่งสหรัฐครับตัวแรกจะเป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ประจำไตรมาส 1ของปีนี้นะครับในฝั่งยุโรปจะมีการเปิดเผยออกมาแล้วก็ในส่วนของฝั่งสหรัฐจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์อยากจะให้ตามดูถึงทิศทางจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในฝั่งสหรัฐว่าโมเมนตัมหรือทิศทางตลาดแรงงานจะเป็นอย่างไรนะครับถ้ามีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงก็มีแนวโน้มในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้าที่เฟดเองอาจจะไม่กล้าฟันธงหรือไม่กล้าส่งสัญญาณว่าจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อในการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมนะครับดังนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ตลาดยังคงเฝ้าจับตาแล้วก็จะส่งผลต่อการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยแล้วก็ราคาทองคำในระยะถัดไปครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับ YLG มองครับว่าในระยะสั้นทองคำน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบหรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับการขยับขึ้นอาจจะไม่ไกลมากนักเพราะว่ารอผลการประชุมของเฟดอยู่การย่อตัวหรือการปรับลงก็อาจจะไม่ลึกครับเพราะว่ามีปัจจัยบวกจากทางฝั่งจีนกลับเข้ามา support หรือสนับสนุนนะครับดังนั้นแนะนำหาจังหวะเข้าซื้อทองคำเมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับนะครับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ให้รับแลก 1,949 รับสำคัญที่ไม่ควรหลุด 1,932 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนโซนแนวรับดังกล่าวเนี่ยคิดเป็นราคาเงินบาท 32,100 31,800 บาทต่อบาททองคำถ้าไม่หลุดยังสามารถเข้าซื้อทองคำได้นะครับแล้วก็ไปลุ้นการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำว่าจะผ่านแนวต้าน 1,984 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือเปล่า 1984 ครับเป็นจุดที่ทองคำปรับตัวหรือมีการขยับขึ้นไปชนในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมหลายครั้งแล้วก็ต้นเดือนมิถุนายน 1984 ก็มีการขึ้นไปชนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ราคาทองคำเวลาชนเนี่ยมักจะมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาใกล้กรอบแนวรับด้านล่างในโซน 1,932 1,938 นะครับดังนั้นถ้าราคายังไม่สามารถเบรกเอาท์หรือผ่านระดับดังกล่าวขึ้นไปได้ให้แบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับแต่ว่าถ้าราคาสามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้นะครับมองว่าทองจะขึ้นไปชนแนวต้านจิตวิทยาในโซนระดับ 2,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับคิดเป็นราคาเงินบาทไทย 32,650 บาทต่อบาททองคำเป็นต้านถ้าไม่ผ่านในระยะสั้นให้ขายออกมาก่อนแต่ถ้าผ่านได้ถือต่อไปรอขาย 32,950 บาทต่อบาททองคำครับ สำหรับ YLG Bullion International นะครับตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับเป็นการลดเงินวางหลักประกันลงตอนนี้วางเงินเพียงแค่ 50,000 นะครับลดลงมาจาก 100,000 ซื้อทองคำแท่ง 99.99% สูงสุดได้ 1 กิโลเลยทองคำแท่ง 96.5% ซื้อสูงสุดได้ถึง 60 บาทต่อบาททองนะครับนอกจากนี้ YLG Bullion International ยังมีแอปพลิเคชันออมทองแล้วก็แอปพลิเคชันเป๋าตังที่สามารถเข้าไปซื้อทองคำกับ YLG ได้นะครับถ้าสนใจก็ลองใช้บริการดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ